มีหนังสือเล่มหนึ่งครับ ขายดีมากๆชื่อว่าพ่อรวยสอนลูก แต่งโดยโรเบิร์ตคิโยสกิ ได้กล่าวถึงเรื่องเงินสี่ด้านไว้ เงินสี่ด้านคืออะไรครับเงินสี่ด้านคือการนำ คนออกมาแบ่งเป็น4ประเภท ประเภทแรกบอกว่าลูกจ้าง ประเภทที่2คือธุรกิจส่วนตัว ประเภทที่3คือเจ้าของกิจการประเภทที่4คือนักลงทุน เรามาดูแต่ละประเภทกันก่อนครับ ประเภทแรกลูกจ้างคำว่าลูกจ้างหลายๆท่านคงรู้กับคำนี้เป็นอย่างดี ลูกจ้างความหมายมันก็บอกอยู่แล้วครับ ก็คือว่าเราต้องรับเงินจากนายจ้างอีกทีหนึ่งไม่ใช่ธุรกิจของเราเองนะฮะ ประเภทที่2คือธุรกิจส่วนตัวธุรกิจส่วนตัวธุรกิจนี้เราไม่ได้เป็นลูกจ้างใครแต่ว่า เรายังต้องใช้ตัวเราทำงานเพื่อให้ได้มาซึ่งเงิน ยกตัวอย่างเช่นร้านตัดผม ร้านเสริมสวย ร้านขายอาหาร ร้านส้มตำ อู่ซ่อมรถเล็กๆธุรกิจแบบนี้ก็คือว่าเราเป็นนายของตัวเอง แต่เราต้องทำงานเราถึงจะได้เงินมา เราใช้ตัวเราเอง สร้างเงิน ประเภทที่3คือเจ้าของกิจการเจ้าของกิจการคือธุรกิจอะไรก็ตามที่ใช้ระบบในการทำงาน อย่างเช่นห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆเซ็นทรัล เดอะมอลล์ บิ๊กซี เราอาจจะไม่เห็นหรืออาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเจ้าของกิจการเป็นใคร เขาไม่เห็นมาเดินทำงานเลย คนกลุ่มนี้ใช้ระบบในการทำงานแทน เขาจะทำงานก็ได้ เขาจะไปเที่ยวต่างประเทศสัก7วันก็ได้ เขาป่วยอยู่ในโรงพยาบาล1เดือนก็ไม่เป็นไรธุรกิจก็ไม่เจ๊งเพราะว่ามันมีระบบ คอยทำงานให้เขาอยู่แล้วเงินเขาก็จะได้รับตลอด ประเภทที่4คือนักลงทุนกลุ่มนี้คือคนที่ใช้เงินทำงานแทน ต้องมีเงินมากๆครับอย่างเช่นนักเล่นหุ้นมีเงินอยู่ 200-300 ล้านบาทเอามาซื้อหุ้นแล้วรับปันผลรายปีไป หรือว่าเอาเงินที่เยอะๆนั้นมาซื้อบ้านซื้อที่ดินในการเก็งกำไร ถ้าแบ่ง4ประเภทนี้ออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆคือกลุ่มซ้ายและกลุ่มขวา กลุ่มซ้ายลูกจ้างและธุรกิจส่วนตัวครับด้านซ้าย กลุ่มนี้ต้องทำงานเองเหนื่อยตลอดชีวิต ไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างหรือธุรกิจส่วนตัวเราต้องทำงานเองถ้าเราหยุดรายได้ไม่เข้า กลุ่มขวาคือใช้ระบบทำงานแทนรับเงินตลอดเวลา จะป่วยจะเจ็บจะเที่ยวเงินก็ยังเข้า เพราะฉะนั้นถ้ามองซ้ายกับขวาแล้วใครๆก็ย่อมอยากที่อยู่ฝั่งขวาครับเพราะว่าระบบทำงานแทนเรารับเงินตลอดเวลาแต่ว่าจากสถิติแล้วคนฝั่งซ้ายมีเพียง 5% ของคนทั้งหมด คนส่วนใหญ่อยู่ฝั่งซ้าย 95% หรือฝั่งที่ต้องทำงานเองเหนื่อยตลอดชีวิต ถ้าเกิดเราอยากก้าวจากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวา ต้องใช้เงินครับ ต้องใช้เวลาครับ 10 ปี 20 ปี 30 ปี หรือตลอดชีวิต แต่ถ้าเกิดว่าเราทำธุรกิจเครือข่ายแล้ว มันสามารถทำให้เราสามารถก้าวข้ามไปด้านขวาได้ในเวลา 3-5 ปี สมมติเราเป็นลูกจ้างอยู่ดีๆ หรือธุรกิจส่วนตัวพอทำธุรกิจเครือข่ายปุ๊บ 3 ปี 5 ปี เราสามารถก้าวเข้าไปเป็นเจ้าของกิจการหรือกลุ่มคนฝั่งขวาได้ นี่แหละครับธุรกิจเครือข่ายใช้ระบบทำงานแทน รับเงินตลอดเวลาแม้เราหยุดทำงาน ธุรกิจเครือข่ายสร้างรายรับแบบถาวรหรือ passive income เรามาดู active income ก่อนครับคำว่า active income คือเราต้องวิ่งไปหาเงิน เราต้องออกแรง เราต้องทำงาน เราต้องเหนื่อย เราต้องทน เพื่อให้ได้มาซึ่งเงิน แต่ว่า passive income คือรายได้จากธุรกิจเครือข่าย คือเงินวิ่งมาหาเรา คือว่าเรามีระบบทำงานอยู่แล้วนะครับ มันก็เงินก็สามารถมาหาเราได้ตลอดตลอด ต่อให้เราทำงานน้อยหรือว่าหยุดทำงาน เงินก็วิ่งมาหาเราได้ตลอด นี่เขาเรียกว่า passive income จะยกตัวอย่างแล้วกันครับ passive income ที่เห็นได้ชัดถ้าเทียบกับสัตว์ก็คืออย่างจิ้งจก จิ้งจกเนี่ยเป็นการหาเหยื่อหรือหารายได้แบบ active income ตัวจิ้งจกเองต้องวิ่ง ต้องไล่เหยื่อ ต้องทำงานตลอดถึงจะได้กินเหยื่อ ถ้าเกิดนอนเหยื่อเฉยๆไม่มีเหยื่อให้กินครับ ตายแน่นอน อันนี้เรียกว่า active income เราเป็นที่มาของรายได้ จิ้งจกเป็นที่มาของการที่จะได้กินเหยื่อ ในขณะที่แมงมุมสร้างเครือข่ายของตัวเองไว้ เสร็จแล้ววันดีคืนดีเหยื่อก็มาติดกับ แม้ว่าแมงมุมตัวนี้จะนอนหลับอยู่ แม้ว่าแมงมุมตัวนี้จะไม่วิ่งหาเหยื่อแล้ว หรือแม้กระทั่งแมงมุมตัวนี้ตายไปแล้ว ก็ยังมีเหยื่อมาติด แบบนี้แหละครับ รายรับแบบถาวร เหยื่อแบบถาวร หรือ passive income สรุปแล้วธุรกิจเครือข่าย ลงทุนน้อยรายได้ทวีคูณไม่มีความเสี่ยง ผ่อนแรงเราได้ เหนื่อยน้อยลง ล่นระยะเวลาได้สำเร็จได้เร็วได้พักเร็ว เกษียณได้ มีมรดกตกทอดให้ลูกให้หลาน ใช้ระบบทำงาน มีรายได้แบบ passive income หรือรายได้แบบถาวร